สวัสดีครับท่านผู้ชมผม CZ Studio วันนี้ผมจะมาสรุปเล่าซีรีส์เรื่องหนึ่ง ซึ่งดัดแปลงมาจากหนังสือของสตีเฟนคิงเรื่องราวของชายหนุ่มที่ย้อนเวลากลับไปยังอดีตเพื่อหยุดยั้งการลอบสังหารประธานาธิบดี เชิญพบกับเรื่อง 11.22.63 ขอสัก10ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่เจคครูหนุ่มผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์และวรรณกรรม เช้าวันนี้เขากำลังนั่งฟังบทความของลุงแฮร์รี่นักเรียนในคลาสภาคพิเศษของเขาลุงแฮร์รี่ได้เล่าเรื่องสมัยที่เขายังเด็ก ย้อนกลับไปในวันฮาโลวีนในปี 1960 เขาได้สูญเสียแม่น้องชายและน้องสาวด้วยน้ำมือพ่อของพวกเขาเอง พอบทความจบก็ถึงเวลาเลิกคลาสพอดี เจคได้แวะมายังร้านอาหารของลุงอัลเบิร์ต หลังจากที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นาน คริสตี้เมียเก่าของเจคก็ได้เข้ามายังร้านเพื่อเอาเอกสารการหย่ามาให้เจคเซ็นบรรยากาศเริ่มตรึงเครียดลุงเอาจึงตัดสินใจเดินหลบเข้าไปหลังร้าน เมื่อคริสตี้เสร็จธุระของเธอ เธอก็จากไป ลุงเอาก็จึงได้เดินออกมา แต่สภาพของลุงเอามาดูทรุดโทรมลงอย่างมาก ต่างจากตอนก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปหลังร้าน ลุงเอาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็ง นั่นทำให้เจคสับสนและไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงหายเข้าไป 5 นาที และกลับมาพร้อมมะเร็งเนี่ยนะ ลุงเอาได้ขอให้เจคกลับไปก่อน และจะอธิบายเรื่องราวทุกอย่างในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเวลาก็ผ่านไป เจคกลับมาหาลุงเอา พร้อมกับถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ลุงเอาเนี่ยก็เลยพาเจคไปที่หน้าตู้เสื้อผ้าตู้หนึ่งและขอให้เจคเดินเข้าไปในนั้น แรกๆเจคมันก็งงนะครับ ลุงให้กูทำอะไรวะเนี่ย แต่พอเจคเดินเข้ามาเขาก็พบว่าในตู้เสื้อผ้ามันเป็นทางยาวให้เดินเข้าไป เดินไปได้สักพักอยู่ๆเจคก็ไปโผล่ที่ไหนไม่รู้ อีกทั้งสภาพแวดล้อมการแต่งตัวของผู้คน รวมไปถึงยานพาหนะ มันดูเหมือนราวปี 1960 ในระหว่างที่เจคกำลัง stun อยู่นั้น ก็ได้มีชายแก่แปลกหน้าเดินเข้ามาบอกว่าเจคไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เจคมันก็เลยสติแตกวิ่งหันหลังกลับไป ปรากฏว่าเจคกลับมาที่หน้าตู้เสื้อผ้าแล้ว พร้อมกับมองหน้าลุงเอาและพูดว่า WTF ลุงเอาจึงอธิบายว่านั่นคือประตูเวลาที่เชื่อมไปยังอดีต เขาต้องการให้เจคย้อนเวลากลับไปในปี 1963 เพื่อหยุดยั้งการลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี เพราะถ้าหาก JFK ยังไม่ตาย สงครามเวียดนามก็จะไม่เกิด ผู้คนบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องล้มตาย ดูเหมือนว่าลุงเอาเนี่ยจะเคยรบในสงครามเวียดนามและได้สูญเสียพวกพ้องไปมากมาย เจคมันก็บอกว่าทำไมมึงไม่ทำเองว่าลุง ลุงเอาก็จึงอธิบายว่าการจะทำให้สำเร็จต้องทำภายในการเดินเข้าไปยังประตูเวลาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ประตูเวลานั้นมีเงื่อนไข นั่นก็คือทุกๆ ครั้งที่ใครก็ตามเดินเข้าไป เขาก็จะไปโผล่อีกฟากหนึ่ง ซึ่งจะเป็นวันที่ 21 ตุลาปี 1960 ในเวลา 11:58 นาทีเสมอ และไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในอดีตนานเท่าไหร่ หากข้ามประตูกลับมายังฝั่งปัจจุบัน เวลาจะผ่านไปแค่ 2 นาทีเท่านั้น แต่หากกลับเข้าไปใหม่อีก เวลาก็จะถูกรีเซ็ตไปวันที่ 21 ตุลา 1960 ซึ่งนั่นจะหมายความว่าไม่มีการเซฟครั้งล่าสุดที่ลุงเอาย้อนเวลากลับไป ก็คือตอนที่เจ๊กำลังเซ็นใบหย่า เขาใช้ชีวิตอยู่ในอดีตคอยสืบหาเบาะแส การลอบสังหาร JFK ถึงปี 1962 แต่ไปทำอีท่าไหนไม่รู้ทำให้เขาเป็นมะเร็ง เขาจึงเดินทางกลับออกมา เพราะสภาพร่างกายที่ไม่อำนวยนั่นเอง และผลการรีเซ็ตของประตูเวลามีผลกับอดีตเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าหากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับนักท่องเวลา ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลหรืออาการป่วย สิ่งเหล่านั้นจะไม่ถูกรีเซ็ตไป ลุงเอานั้นเห็นศักยภาพในตัวเจคและเชื่อว่าเจคสานต่อแผนของเขาได้ ทีแรกเจคก็บ่ายเบี่ยง เพราะหากย้อนไปยังอดีตก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น 3 ปี เหตุการณ์ลอบสังหาร JFK ถึงจะเกิดขึ้น แล้วมึงจะให้กูใช้ชีวิตยังไงล่ะลุง ลุงเอาก็จึงงัดไม้เด็ดขึ้นมา มันคือหนังสือผลการแพ้ชนะการแข่งกีฬาตั้งแต่ปี 1960 ถึงปี 1962 เมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีการพนันเข้ามาเกี่ยว ไม่ใช่แค่นั้นลุงเอายังมีบัตรอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้ในการสมัครงานในยุคนั้น รวมไปถึงหนังสือระบุตัวตนปลอมที่ใช้ชื่อว่าเจมส์เอเบอร์สัน จากนั้นลุงเอาก็อธิบายชุดใหญ่และได้ผลสรุปว่ากูไม่ทำครับเจคกลับบ้านไปนอนแต่เขาก็นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดถึงเรื่องลุงเอาทั้งคืนเช้าวันต่อมาเขาก็ได้มาหาลุงแต่เขาก็ได้พบว่าลุงนั้นได้ม่องไปแล้วเรียบร้อยสิ่งที่เจคจะทำได้เพื่อเพื่อนรักของเขานั้นนั่นก็คือสานฝันของลุงเอาให้เป็นจริงเจคตัดสินใจเดินทางข้ามมายังอดีตขั้นแรกจะต้องเปลี่ยนลุคให้เข้ากับยุคสมัยก่อนจากนั้นก็หารถดีๆสักคันหนึ่งขับตอนนี้เจคเริ่มกระเป๋าแห้งแล้วเซลล์ขายรถจึงบอกว่าท้ายซอยนั้นมีโต๊ะรับแทงพนันอยู่เจคนั้นได้มาพบกับพี่เต๋าสมปองขาใหญ่ประจำร้านเจคอยากจะขอแทงมวยประจำสัปดาห์คู่จอฟฟี่กับซานเชสจอฟฟี่น็อกซานเชสที่ยก6แล้วกันพนันที่$100ทั้งร้านเนี่ยอึ้งเลยนะครับเพราะ$100นี่เยอะมากสมัยนั้นพี่เต๋าบอกงานนี้ได้แดกหมูใครๆก็รู้ว่าจอฟฟี่นั้นเป็นมวยรองก็เลยต่อให้เจคถ้าจอฟฟี่ชนะเจคจะได้เงิน36เท่าพวกเขาจะฟังผลจากวิทยุเจคมันก็ตีเนียนทำหน้าเครียดไปฟังไปแต่โทษทีของกูมวยล็อกผลว่ะเจครับเงินจากพี่เต๋าพร้อมกับถูกพี่เต๋าและพวกมองหน้าอย่างมีเลศในจากนั้นภาพก็จะตัดมาที่ห้องพักรายวันเจคกำลังกังวลอยู่ว่าเขาจะโดนกระทืบไหมและก็เป็นอย่างที่เขาคิดพี่เต๋าได้ส่งคนมาที่ห้องของเจคแต่อันธพาลก็ถึงกับงงที่เปิดห้องมาไม่เจอใครมีเพียงกล่องขนาดเล็กประหลาดที่มีภาพและเสียงเพลงออกมาจากในนั้นสิ่งนั้นคือสมาร์ทโฟนนั่นเองเจคจึงใช้โอกาสนี้โบกอันธพาลไปทีหนึ่งและหนีออกมาเขาขับรถถึงเช้ามาถึงสะพานแห่งหนึ่งก่อนที่จะเขวี้ยง iPhone 99 ของเขาลงในแม่น้ำจากนี้ไปเขาจะกลายเป็นหนุ่มยุค 60 ของจริงเจคตัดสินใจขับรถเข้าไปยังเมืองดัลลัสเมืองแห่งหนึ่งในรัฐเท็กซัสเขามายังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อสืบหาเบาะแสตามรายงานที่ลุงเอาได้เขียนเอาไว้มันคือสถานที่ที่อีก3ปีให้หลังจะเกิดการลอบสังหาร JFK ขึ้นที่นี่โดยที่มือปืนจะซุ่มอยู่บนตึกแห่งนั้นและที่นี่เองก็เป็นที่ที่เจคพบกับหญิงสาวผู้หนึ่งผู้ที่ทำให้หัวใจของเจคกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่เขาหย่ากับเมียเก่าไปเธอชื่อว่าเซดี้เซดี้เธอนั้นชอบอ่านวรรณกรรมซึ่งเจคก็ชอบเหมือนกันทั้งคู่นั้นคุยกันถูกคอแต่ก็ถูกขัดโดยเสียงแตรรถนั่นก็คือสามีเซดี้เขาขับรถมารับเธอแล้วส่วนเจคก็แดกแห้วไปหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าพักที่โฮมสเตย์ที่หนึ่งที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งกบดานของเขาในการหาข่าวต่างๆเบาะแสแรกที่เขาต้องสืบนั้นคือชายรัสเซียคนหนึ่งจอร์จเดอมอรันชิลผู้ที่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหาร JFK ลุงเอาอยากให้เจคตามติดชายคนนี้เขาคุยกับใครทำอะไรที่ไหนเจคนั้นได้สะกดรอยจอร์จมาที่งานปราศัยของ JFK ซึ่งขณะนั้น JFK ยังเป็นสว250 เสียงอยู่พอตามไปตามมาเจคก็หลอนนึกว่าพวกกาดจะมาจับตัวเขาก็เลยวิ่งหนีไปพวกกาดก็เห็นพิรุธก็เลยตามจับเจคจริงๆเจคโดนจับมาที่ห้องแห่งหนึ่งเพื่อสอบสวนเขาก็เลยแถไปว่าเขาเป็น FC เคนเนดีแล้วพวกกาดก็ดันเชื่อเขาเลยรอดมาอย่างหวุดหวิดจากนั้นเจคก็ตามไปสืบต่อณร้านอาหารแห่งหนึ่งที่แห่งนี้คือที่เดียวที่ลุงเอาเคยพยายามตามติดจอร์จแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเขาเสียก่อนลุงเอาต้องการให้เจคสืบว่าจอร์จนั้นเกี่ยวข้องกับพวก CIA หรือไม่เพราะตามประวัติศาสตร์หลังจากที่เคนเนดีถูกลอบสังหารจอร์จก็ถูกนำตัวไปสอบสวนและเขาฆ่าตัวตายอย่างปริศนาหลังจากที่เจคแอบฟังบทสนทนาของจอร์จกับคนกลุ่มหนึ่งเขาก็ได้ข้อสรุปว่าจอร์จเกี่ยวข้องกับพวก CIA ตามที่ลุงเอาบอกพอเจคกลับมาที่โฮมสเตย์เขาก็ได้รับเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่พักของเขาถูกไฟไหม้เอกสารต่างๆถูกเผาไม่เหลือหรอที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นหนังสือโคตรเซียนพนันของเขาตอนนี้เจคไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตเขาขับรถออกนอกเมืองแผนที่ถูกกางออกครั้งแล้วครั้งเล่ากูจะไปไหนดีวะเนี่ยจากนั้นเขาก็ได้สะดุดมาที่คำว่าเคนตักกี้เรื่องของลุงแฮร์รี่ผุดขึ้นมาในหัวเจคทันทีวันฮาโลวีนปี 1960 แม่กับน้องผมโดนป่อฆ่าตายนะ เจคตัดสินใจขับรถมาที่โฮเดน เคนตักกี้ ที่นั่นเองเขาได้เจอกับลุงแฮร์รี่สมัยเด็กและแฟรงค์ดันนิงชายผู้ที่ต่อมาจะฆ่าเมียและลูกของเขาเอง แต่หากมองผิวเผินเขาก็แค่ชายคนหนึ่งที่รักครอบครัวทำไมเขาจึงกลายเป็นฆาตกรไปได้ เจคได้มาที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อถามเรื่องราวของแฟรงค์แต่บังเอิญแฟรงค์ก็เข้ามาพอดี ชิบหายละกู ดูเหมือนว่าแฟรงค์เนี่ยจะเป็นคนที่มีอิทธิพลและกว้างขวางพอสมควร แฟรงค์ได้มานั่งดื่มโต๊ะเดียวกับเจคและเจคก็ไม่มีทางเลือกเสียด้วย พอเจคเมาแฟรงก์ก็ชวนเจคไปที่แห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เจคมันก็เอออตามเขาหมดนะครับ พวกเขาได้มาที่โรงฆ่าสัตว์ แฟรงก์ได้ให้ค้อนปอนกับเจค เจคมึงไปจัดการวัวตัวนั้นซะ ถ้าเจคทำได้แฟรงก์ก็จะยอมรับเจคเป็นเพื่อน แต่เจคก็ไม่ได้ทำ เขาไม่ได้เป็นคนโหดเหี้ยม แฟรงก์มันก็เลยลงมือเอง และดูเหมือนว่ามันจะสนุกด้วยที่ได้ฆ่า แถมไปเยาะเย้ยเจคอีกด้วย จากนั้นภาพไว้ได้ตัดมาตอนเช้า เจคไปที่บ้านของแฮร์รี่ เขาได้ปลอมตัวเป็นพนักงานบริษัทเพื่อมามอบรางวัลใหญ่ เป็นเงินจำนวนหนึ่ง และตั๋วเข้างานฮาโลวีนในวันพรุ่งนี้สำหรับแฮร์รี่ ดอริสเมียของแฟรงก์ก็ได้รับเอาไว้ ที่จริงเจคเขาก็แค่อยากช่วยเฉยๆนั่นแหละครับ ไม่ได้มีรางวัลหยงใหญ่อะไรหรอก พอตกดึกแฟรงก์ก็มาหาเจคยังที่พัก และขอให้เจคมากับเขาหน่อย แล้วเจคมันก็ดันไปกับเขาอีกแล้วนะครับ ที่ร้านขายเนื้อของแฟรงก์ เจคโดนแฟรงก์กระทืบยับเลย เพราะแฟรงก์มันเข้าใจว่าเจคไปยุ่งกับเมียของมัน ส่วนดอริสเมียของแฟรงก์สภาพก็ยับเยินพอกัน เจคตัดสินใจแล้วเขาจะไม่ทนอีกต่อไป เขาได้มายังร้านขายปืน แต่ป้าบอกกูไม่ขาย คนปกติที่ไหนมาซื้อปืนดึกดื่นขนาดนี้ เจคก็เลยเสนอเงินเบิ้ลสองให้ป้า โอเคไอ้หลานป้าขายให้5กระบอกเลย ตัดภาพมาที่คืนวันฮาโลวีน คืนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าของครอบครัวดันนิง เจคมาซุ่มรอที่นอกบ้านของแฟรงค์ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีต แต่ทันใดนั้นเจคก็ถูกโจมตีจากด้านหลัง มันคือบิลเด็กเสิร์ฟจากบาร์นั่นเอง บิลก็ต้องการฆ่าแฟรงค์เหมือนกัน เพราะ 12 ปีก่อนแฟรงค์ได้แต่งงานกับพี่สาวของบิล เขาได้ฆ่าเธอและลูกๆ และฝังไว้ที่ไหนสักแห่ง บิลเนี่ยแค้นเป็นอย่างมาก แต่บิลเนี่ยเข้าใจผิดว่าเจคเป็นเพื่อนแฟรงค์ก็เลยเข้ามาจู่โจม เจคก็เลยบอกไปว่าเขามาเพื่อหยุดเหตุการณ์เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในเวลา2 ทุ่มและเขามาจากอนาคต แน่นอนครับบิลไม่เชื่ออยู่แล้ว เจคจึงเล่นไม้แข็งชักปืนขู่บิลไปทีหนึ่ง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากในบ้าน เจคบุกเข้าไปในบ้านอย่างไว เขาเห็นแฟรงค์กำลังจะฆ่าดอริส และแฟรงค์กำลังจะเข้ามาทำร้ายเขา ลูกกระสุนพุ่งไปยังแฟรงค์ทันที แต่นั่นก็หยุดแฟรงค์ไม่ได้ จึงเกิดการต่อสู้ของทั้งคู่ขึ้น ตอนนี้เจคเป็นฝ่ายที่เสียท่า แต่ก็ได้เจ้าหนูแฮร์รี่มาช่วยเอาไว้ แฮร์รี่เนี่ยมาขโมยค้อนปอนพ่อของเขาไป นั่นทำให้แฟรงค์เสียสมาธิและหันหลังให้เจค เจคจึงจัดการแฟรงค์ให้ลาโลกไป โดยมีบิลที่ยืน stun เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ หลังจากที่เจคก่อเหตุเขาก็ได้ขับรถหนีออกมานอกเมือง เจคแวะพักที่ศาลาริมทางแห่งหนึ่ง ระหว่างที่เขาคิดจะเอายังไงกับชีวิต ไอ้หนุ่มบิลเจ้าเก่าก็โผล่มา พร้อมกับปืนในมือที่หันมายังเจค และชิ้นส่วนของหนังสือพิมพ์ที่ระบุว่าเคนเนดีถูกลอบสังหารบนถนนเส้นหนึ่งในดัลลัส และจอห์นสันก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทน บิลได้สอบสวนเจคทันทีทำไมเขาจึงมีหนังสือพิมพ์ของปี 1963 เจคก็เลยอธิบายชุดใหญ่ เขามาจากปี 2016 มาเพื่อหยุดยั้งการลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีที่จะเกิดขึ้นอีก 3 ปีให้หลัง ตอนนี้บิลเริ่มเชื่อแล้ว บิลจึงขอเข้าร่วมกับเจคเพราะเขาก็เป็น FC เคนเนดีเหมือนกัน และอีกเหตุผลหนึ่งคือเขาไม่มีที่ให้กลับไป เขาเห็นเจคพยายามฆ่าแฟรงค์แต่ก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือแต่อย่างใด นั่นก็หมายความว่าเขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโดยปริยาย และเจคก็ตกลงที่จะรับบิลไว้เป็นผู้ช่วย ทั้งคู่จึงกลายเป็นคู่บัดดี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป้าหมายที่ทั้งคู่จะทำต่อไปนั้น คือการรอถึงปี 1962 เพื่อรอให้ชายคนหนึ่งกลับมาจากรัสเซียรีฮาวีออสวอลเขาเป็นอดีตพลแม่นปืนตามประวัติศาสตร์เขาคือผู้ต้องหาที่ลอบยิงเคนเนดีหน้าที่ของเจคคือสืบให้รู้ว่าลีคือคนที่ก่อการจริงๆจากนั้นก็จัดการเก็บเขาซะก่อนที่เขาจะไปลอบยิง JFK เจคได้อาศัยอยู่กับบิลที่ชานเมืองดัลลัสเขาได้ทำงานเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นเวลา2ปีอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้พบยอดดวงใจของเขาอีกครั้งนั่นก็คือเซดี้เธอมาทำงานเป็นบรรณารักษ์ใหม่ของที่นี่ทั้งคู่จำกันได้ทันทีเจคก็ได้เล่นมุกเกี่ยวกับสามีของเซดี้ไปมุกหนึ่งแต่เซดี้ก็พูดสวนทันควันว่าเธอไม่มีสามีซึ่งก็เข้าทางเจคพอดีเลยจากนั้นภาพก็จะได้ตัดมาที่บิลและเจคพวกเขามายังสนามบินเพื่อคอยสะกดรอยรีซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากรัสเซียแล้วยังพาเมียมาอีกหนึ่งคนที่พักของลีก็คือตึกข้างๆพวกเขานี่เองซึ่งเจคก็รู้ก่อนอยู่แล้วว่าลีจะเข้าพักที่ไหนเพราะเขามาจากอนาคตเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการสืบข่าวเจคได้ลงทุนซื้อเครื่องดักฟังซึ่งบทสนทนาของลีดูเหมือนจะเป็นการพูดคุยหยอกล้อกับเมียของเขามากกว่าวันเวลาผ่านไปเจคไม่ได้เบาะแสอะไรเลยจากการดักฟังแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อคอยดักฟังต่อไปวันหนึ่งเจคได้กลับมาที่ห้องได้พบว่าบิลนอนหมดสติอยู่ดูเหมือนว่าบิลจะถูกทำร้ายและเครื่องดักฟังก็ได้หายไปบิลบอกว่านั่นเป็นฝีมือของราฟาเอลคู่อริที่อาศัยอยู่ข้างห้องเจคเนี่ยฉุนขาดเลยเขาตามไปกระทืบราฟาเอลถึงที่และก่อนที่ราฟาเอลจะโดนตีนชุดใหญ่เจคก็เหลือบไปเห็นลูกสาวของราฟาเอลเขาก็เลยปล่อยราฟาเอลไปเชี่ยเอ้ยเครื่องซื้อมาเป็นแสนแขนไอลีก็ไม่ได้จับเบาะแสต่อไปที่เจคจะสืบนั่นก็คือนายพลวอลเกอร์ตามประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ลอบสังหาร JFK นายพลวอลเกอร์ได้ถูกลอบยิงโดยที่กระสุนเป็นกระสุนชนิดเดียวกันกับกระสุนที่ใช้สังหารจอห์น เอฟ เคนเนดีเจคต้องสืบให้รู้ว่าลีนั้นคือคนที่ลอบยิงนายพลเพราะหากใช่นั่นก็หมายความว่าลีคือคนที่ลอบสังหารเคนเนดีนั่นเองเจคกับบิลได้มาที่งานปราศรัยของนายพลวอลเกอร์ที่นี่เองพวกเขาได้พบกับลีและจอร์จเดอมาลันชิลนั่งอยู่ด้วยกันเมื่อการปราศรัยจบนายพลวอลเกอร์ก็ได้ออกทักทาย FC ของเขาแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นลีได้เข้าคุกคามนายพลวอลเกอร์ไอ้นายพลเผด็จการเป็นทหารไม่อยู่ส่วนทหารมึงมีลุงเป็นไอดอลใช่ไหมหมายถึงลุงฮิตเลอร์นะครับเจคเห็นได้ชัดว่าลีไม่ชอบนายพลวอลเกอร์และมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเหตุการณ์ลอบยิงนายพลที่จะเกิดในอนาคตก็อาจจะเป็นฝีมือของลีนั่นเองตัดภาพมาที่รุ่งเช้าเซดี้และเจคนั่งอยู่ด้วยกันดูเหมือนว่าทั้งคู่จะคบหาดูใจกันอยู่แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นเพราะสามีเก่าของเซดี้ตามตอแยเธอเขามีชื่อว่าจอร์ดี้นักคณิตศาสตร์โอลิมปิกจอร์ดี้มีรสนิยมทางเพศที่โรคจิตวิปริตนั่นทำให้เซดี้ต้องการตีตัวออกห่างจากเขาแต่ก็ไม่สำเร็จจอร์ดี้นั้นไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆเจคก็เลยบอกเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เองเจคได้มาพบกับจอร์ดี้จอร์ดี้ไอ้น้องอย่าห้าวให้มากไม่งั้นทั้งเมืองได้รู้ความลับของมึงแน่ ครับพี่จากนั้นเจคก็กลับมาที่ห้องพร้อมกับได้ยินเสียงอึกทึกที่ดังมาจากที่พักของลีบิลก็เลยออกมาดูเสียหน่อยเขาได้พบกับมาเรียซึ่งเป็นเมียของลีดูเหมือนว่าเธอจะถูกทำร้ายบิลก็ได้เข้าไปปลอบเธอและทั้งคู่เหมือนจะมีความรู้สึกดีๆให้กันตัดภาพมาที่เช้าอีกวันหนึ่งได้มีสายโทรศัพท์หนึ่งโทรเข้ามาที่ห้องของเจคมันคือจอร์ดี้นั่นเองจอร์ดี้ได้ขู่เจคให้มาหาเขาที่บ้านของเซดี้เขาได้จับเธอเป็นตัวประกันไว้แล้วเจคก็ได้มาอย่างไวและก็ได้เห็นหวานใจของเขาถูกจอร์ดี้ทำร้ายบริเวณใบหน้าจนเป็นแผลฉกรรจ์ในเวลานี้เจคเขาจะทำอย่างไรต่อไปโปรดติดตาม part หน้าครับหากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky up above.
High in the sky up above.